รถไฟจิ๋วขบวนแรกจะออกแล้วพี่น้อง โอ้โห นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้สิมานั่งรถไฟอยู่เขาค้อพี่น้อง บ่คิดว่าอยู่เขาค้อสิมีรถไฟนำพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตคือกันเด้ทุกคนที่ได้นั่งรถไฟพี่น้อง รถไฟจิ๋วอยู่เขาค้อพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งพี่น้อง นี่รถไฟ ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวนั่งถ่าจักหน่อย เดี๋ยวรถก็ออกแล้วทุกคน
รถออกขบวนแล้วพี่น้องเอ้ยนะ
ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว กล้องให้เบิ่งพี่น้อง นี่รถไฟ รถไฟน้อยทุกคน รถไฟน้อย โอ้โห พี่น้อง นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว
ได้เนาะพี่น้อง หลังที่ติดใจนะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ บ่าวมีโอกาสได้ติดใจ
พี่น้อง
จังหวัดปทุมธานี ตามมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่หนึ่ง
มาพี่น้องเอ้ย รถไฟ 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 รถไฟจิ๋วพี่น้อง ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
สุดยอดแนวคิดเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดแนวคิด
ไปแล้ว ทางโค้ง ทางโค้ง
นี่คือสถานีเพชรบูรณ์
โอ้โห พี่น้อง
อีกหนึ่งรูปแบบความตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ของคนไทยที่สร้างสรรค์ผลงานและจินตนาการนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวของถนนหมายเลข 12 นะครับ
โอ้ย พี่น้อง โอ้โห
ความเร็วพอสมควร นี่เป็นสถานีเขาค้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ทางนี้นะครับ ตรงข้ามกับสถานีรถไฟพระธาตุนะครับ ผาซ่อนแก้วนะครับ นะครับ สกายวอล์ก สถานีเขาค้อนะครับ เด้อพี่น้องนะ มาจังหวัดเพชรบูรณ์นะ บ้านอยู่นะครับ ก็มาดูกันเนาะ แล้วก็จะมีอุโมงค์นะ
โอ้ มีอุโมงค์ มีอุโมงค์ เข้าอุโมงค์พี่น้อง โอ้โห
ไฟผ่านอุโมงค์ด้วย ฐานปืนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีนี่เลยไวกิ้งนะครับ ก็คือสวนสนุก เป็นสวนสนุกย่อมๆ นะครับพี่น้อง ที่บ่าวโบปลาบปลื้มและประทับใจในแนวคิดของคนไทยคือรถไฟจิ๋วนะครับ นี่เลย สถานีสุรินทร์นะครับ นี่คือรอบผ่านไปนะครับ ท่านผู้โดยสารก็รอขึ้นขบวนรถไฟ ทีมงานของยูทูบก็นะครับ บ่าวโบก็ได้ตามมานะครับ จนฮอดจนถึงนะครับ หลังจากก่อนหน้าที่บ่าวโบได้เคยไปเที่ยวนะครับ ทางทีมงานบ่าวโบจินตนาการใน ไทย
โอ้ สุดยอดพี่น้อง คักอีหลี
เด็กน้อยนี่ถูกใจแน่นอนเลย รอบมาว่า
แดดก็ฮ้อน ถึงว่าแดดสิฮ้อนก็บ่ยอมนะพี่น้อง นั่งรถไฟ รถไฟน้อย มื้อนี้มากับอาจารย์เพิ่นคนหนึ่ง โอ้โห ยอดพี่น้อง
โอ้โห จะมีเรือเหาะนำเด้ นำเด้ น่าสนใจแน่นอนนะครับ นี่รถผ่านอุโมงค์อีกหนึ่งรอบนะครับ
โอ้โห
สองรอบแล้วนะครับ ในการนั่งรถไฟจิ๋วนะครับ ถูกใจเด็กน้อยนะครับ ถูกใจบ่าวโบนำเด้อพี่น้องนะครับ อีกหนึ่งแนวคิด อันนี้ก็ต้องวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ
เย้ พี่น้อง
50 บาทนะครับ
จบแล้วพี่น้อง ลงบาดเนี่ย นี่พี่น้อง อันนี้คือหน้าตารถไฟ นี่พี่น้อง ขบวนกำลังสิไปแล้วทุกคน สิไปแล้ว
นี่ก็จะเป็นรถไฟออกจาก
นี่ รถไฟ ไปพี่น้อง หลังจากนั่งรถไฟแล้ว เฮาก็สิขึ้นไปข้างบนพี่น้อง สกายวอล์กอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง สกายวอล์ก อันนี้แฮ่งอยู่เทิงภูเด้ทุกคน ไป ไป ไปทุกคน ขึ้นไป โอ้ย ก็เฮ็ดประตูอย่างงามเลย ขึ้นไป ขึ้นไปบนดอยพี่น้องเอ้ย อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้อง อยู่เขาค้อ อยู่บนดอยยังมีรถไฟ ยังมีสกายวอล์ก ให้ขึ้นไปเที่ยวไปเล่นพี่น้อง ให้ชมเบิ่งบรรยากาศมุมสูง ไปพี่น้อง พู้นน่ะ สกายวอล์กอยู่เทิงพู้นพี่น้อง อื้อหือ ไปพี่น้อง พู้นทางนั้นก็สิเป็นวัดผาซ่อนแก้วพี่น้อง สิมีภูเขาอ้อมรอบๆ อันนี้อยู่ยอดภูเขาเลยเด้ทุกคน ไปพี่น้อง ห้ามขึ้น ห้ามขึ้นหลังเวลา ไปพี่น้อง นี่บันไดขึ้น จะเป็นสกายวอล์กที่ว่ามันเป็นกระจกทุกคน อยู่ตรงกลางจะเป็นกระจก เฮาขึ้นไปข้างบนสิเห็นแบบมุมสูง มุมงามๆ โอ้โห ทุกคน สูงเด้ นี่ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วทุกคน พู้นนะ โอ้ย บรรยากาศมุมสูง พู้น ขนาดอยู่บนยอดเขาทุกคน บนยอดเขาก็ยังมีหมู่บ้าน พู้น เฮ้ย สวนทุกคน โอ้ย รอบๆ มีแต่บ้าน ไปพี่น้อง ย่างไปเดินไป ข้างหน้าอาจจะเป็นกระจกเด้ทุกคน เป็นกระจก โอ้ เป็นตาย้านแท้ทุกคน นี่มันจะเป็นกระจกเด้นี่ ไป โอ้โห หวาดเสียวทุกคน เป็นตาย้าน อื้อหือ พู้น เฮาขึ้นมาอยู่ข้างบนมันสิเป็นอันนี้เด้ทุกคน นี่ เฮาสิแนมเบิ่งมุมข้างล่างนี่ เห็นเบิดทุกคนเอ้ย ป๊าดโธ่ ไปพี่น้อง เฮาย่างไปพู้น มุมนั้นพู้น ขนาดขึ้นมานี่ก็ยังเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ความมันสูง อยู่บนยอดเขานี่แหม พู้น แต่ลมแฮงๆ เลยนี่ทุกคนเอ้ย แฮงคัก สะพานนี่ก็หลายในยาวเติบ พู้น เมื่อกี้นี่ก็ไปพู้นแหละ พู้นน่ะ ไปวัดผาซ่อนแก้ว แล้วก็วิ่งมานี่ทุกคน แล้วก็ลงมานี่ โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง ขนาดแดดฮ้อน แต่จ้าฮ้อนเปรี้ยงเลยทุกคน ก็ยังสิพยายามขึ้นมาให้ได้เด้ทุกคน เพราะว่าได้มาแล้วต้องมาให้ได้ นี่พี่น้อง อยู่มุมสูง อยู่บนสกายวอล์ก อื้อหือ สุดยอด พู้น ภูเขารอบๆ งามอีหลีทุกคน เอาพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็มาถ่ายรีวิวบนมุมสูงสกายวอล์กอยู่เขาค้อพี่น้อง แล้วก็สิมีรถไฟน้อย รถไฟจิ๋ว มาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งเล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ